หอยหอมมาก
นะคะสเต็กเนื้อโทมาฮอคดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มาแจมอ่ะ
ใช่อยู่กับนะคะพัทยาพาฟิน วันนี้มาฟินกันแบบว่า
ค่ะ
ที่โรงแรมสวยๆนะคะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่
น้องพูดเอง
วงอมาตย์
นะคะวงไหนนะ
รู้จักไหมวงอมาตย์
รู้จักอยู่
นาเกลือ
อ่า
นี่คือเส้นทาง
อืม
ขับรถมาได้เลยนะคะง่ายๆ
ค่ะ
และอยู่ที่
Pullman Pattaya hotel G นั่นเองนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีดีแดดก็ดีดี
ดีมากเลย <laughs> แดดดีๆนะคะกับห้องอาหาร The Beach Club นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
บรรยากาศแบบว่า
ฟินเวอร์
ฟ้าสวย
อืมสวยจริง
ทะเลใสนะคะแดดร้อนไหมคะ
ร้อนมาก คือเราควรที่จะเดินเข้าไปข้างในได้แล้วจริงๆตอนเนี้ยเออ
ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว
ไปเดินข้างในเถอะ ค่ะ
ถ่ายแบบ
อ่าไทยแบบ
<laughs> ที่นี่เขามีมุมสวยๆเยอะนะคะมุมสวยๆเยอะมากทั้งแบบว่าทะเล
ค่ะ
สระว่ายน้ำนะคะ
อ่าฮะ
โรงแรม
ค่ะ
และที่สำคัญอาหารอร่อยนะคะเราก็เลยแบบว่า
อาหาร
เตรียมตัวนะคะวันนี้จะมาฟินกันกับอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แบบ on the beach เลย
เออพร้อมลุยพร้อมกินซีฟู้ดแล้วก็มีสเต็กอีกด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะ
ไป
มาแล้วนะคะตอนนี้กับอาหารอร่อยๆนะคะ
ใช่พร้อมมากแม่
นะอะไรอะไรคือสิ่งที่คุณน้องแบบว่าหมายตาจ๊ะ
อ่าฮะ ซีฟู้ดบอกเลยตอนนี้ก็แบบหอยหอมมาก
หอยหอม นะแต่ว่าสำหรับนิกกี้นะนิกกี้ชอบนี่มากเลยอ่ะคือแบบ
ค่ะ
ฟินมากนะคะสเต็กเนื้อโทมาฮอคดูสีเนื้อสิจ้าดูสีแบบว่า
อ่า ดูสิ
นี่
medium rare
คือแบบ
rare มาเลย
medium สุดๆนะคะแดงๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย
นี่คือเมนู signature ของเขาเลยนะจานนี้คุณพี่
ใช่ นะคะสั่งได้นะอยากได้แบบ
อ่า
medium rare นะคะ rare มาก
อ่า
rare น้อยหรือว่าแบบ well done อะไรแบบนี้ใครที่แบบชอบทำสุกๆนะคะได้เลยนะคะ
อ่า โอเค อืม ส่วนนี้กึ้งจุ้งมาแบบว่า มาทะเลไม่กินซีฟู้ดนี่ถือว่าผิดมากๆนี่ที่นี่ขายเป็นกิโลนะคะแล้วเขาก็จะไปย่างให้เรามีทั้งกุ้ง
อืม
แล้วก็นี่เลยที่เมื่อกี้ที่บอกว่าหอมหอยหวาน อืม
หอยไม่ได้หอมอย่างเดียวนะกุ้งก็หอมดูดินี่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 
หอมมาก ใช่
บอกเลย
อืม หมันไส้ อ่ะนี่ขาดปูไปไม่ได้ปูเนี่ยเราไม่ได้ย่างแต่ว่าเราไปผัดพริกไทยดำเลือกได้นะจะผัดพริกไทยดำหรือว่าจะให้เขาไปทำเป็นปูผัดผงกะหรี่น่าทานมาก
อื มแล้วคุณน้องจะทานได้เหรอคะเป็นพริกไทยดำอะค่ะ
พี่ไทยทานได้หมดเลยคุณพี่แพ้ซีฟู้ดไม่เป็นไรคุณพี่อันนี้เดี๋ยวแบ่งเขตแดนกัน
โอ้ no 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 no
ทำไมอ่ะ
everything is okay นิดนึงนิดนึงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีค็อกเทล
อ่ะ มีของทานเล่นด้วยนะยังไม่หมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กินเลยได้ปะ
ได้ได้ค่ะทานได้เลยทานได้เลย
หมดไหมอ่ะ
นะคะทานได้เลย
อืมกรอบมาก
เป็นไง
อืม
นะ นี่มีค็อกเทลสีสวยๆแบบนี้นะคะ
อือหือ
รอพร้อมเสิร์ฟอยู่นะคะกับที่นี่ ห้องอาหาร เก๋ๆแบบนี้วิวดีๆแบบนี้ถ้าหากว่าใครแบบว่าเปิดเสียงให้มันแบบดังพอสมควรนะคะนอกจากที่จะได้เห็นภาพแบบว่า
ค่ะ อืม
HD แล้วใช่ไหมจะได้ยินเสียงคลื่นด้วยนะ
อืม
ซัดกันโครมโครมโครม เอาไม่ดังขนาดนั้นซัดแบบว่าแบบเบาๆสบายๆฟังแล้วแบบ
ถ้าขนาดพายุมาแล้วเต็มขึ้นฝั่งแล้วจริงๆ
ที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าใครแบบชอบบรรยากาศดีๆเนาะช่วงเย็นๆแดดร่มนะคะลมตกโอ้ย
ค่ะ อืม
คิดดูดิบรรยากาศน่าเล่นน้ำทะเลมากๆแล้วก็นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินไปนะคะแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ไป
ใช่ เพราะว่า มาช่วงเย็นจะได้ feel นึงเพราะว่าเขามีค็อกเทล
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชนค็อกเทลแล้วเราก็มาทานกันเถอะ เนาะถ้าใครอยากตามเรามาก็ตามมาได้นะคะ Pullman Pattaya hotel G ชนนะเชียร์
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของโรงแรม Pullman Pattaya hotel G นะคะ เป็นบรรยากาศแบบว่า on the beach สุดๆอะนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมนะคะ มานั่งบริเวณริมชายหาดกันบ้างนะคะ กับค็อกเทลม็อกเทลเก๋ๆด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ รับรองว่าฟินแน่นอนนะคะ กับบรรยากาศในช่วงของก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ริมชายหาดวงศ์อมาตย์ค่ะอากาศนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วก็มาเปลี่ยนมุมนะคะ มานั่งที่ ชายทะเลนะคะกับ The Beach Bar นะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะที่อยากจะมานั่งชิลๆนะคะ มาได้ทุกวันเลยนะคะ โปรโมชั่นที่บ่าย2โมงนะคะ
ใช่
ถึง5โมงเย็นค่ะ กับเครื่องดื่มนะคะ ก็ซื้อ1แถม1นะคะ กับทางด้านของค็อกเทลด้วยนะคะใครที่อยากจะนั่งแบบชิลๆนะคะ ริมชายทะเลช่วงเย็นๆกับโปรโมชั่นดีๆ ก็อย่าลืมแวะมาด้วยนะคะเราเปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะ
มาเปลี่ยนแบบว่าบรรยากาศชิลๆนะคะริมทะเลใช่ชิลมากๆเลยนะคะ
อากาศชิลมาก
มีหาดทรายแสงแดดท้องทะเลแบบว่ายิ่งช่วงเย็นๆกำลังโพล้เพล้แบบนี้นะคะแล้วก็ได้แบบเครื่องดื่มที่แบบชื่นใจชื่นใจนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวสดนะคะ แล้วก็รวมไปถึง
พัทยา Flavor
นะคะแล้วก็มีมินทรีแตงโมนะคะ รวมไปถึง นะคะ มันจะแบบชื่นใจมาก
อาชนหน่อย
นี่นะคะรสชาติขอชิมนิดนึงนะ หอมนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบชื่นใจมากๆนะคะ อมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมี นี่ด้วยนี่ด้วยอะไรเนี่ย มะนาวและเชอร์รี่นะคะ ยิ่งเราแบบทานเข้าไปคู่กับตัวน้ำนะคะ มันจะแบบเข้ากันมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ของน้องพัทยา Flavor ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีความเป็นพัทยาอันนี้เป็นเมนู signature ของที่นี่เลย จะมีความเป็นสับปะรดเดี๋ยวลองชิม สับปะรดจริงๆ ก็คือเขาเป็นค็อกเทลเนาะก็จะผสมแอลกอฮอล์อยู่แต่ก็ดูชื่นใจเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้มาก ตอนนี้คืออยากนอน อยากนอนมาก sis ถ้าอยากมาในช่วงเวลาอย่างนี้นี่มาควรจะมากี่โมงดี sis
จริงๆในช่วงนี้นะคะ คือเวลา แนะนำเลยนะ ให้มาสักประมาณแบบ4:30
5 โมง 5 โมงไปแล้วก็ได้
ใช่ 5 โมงไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่า4:30เนี่ยเราจะได้เก็บรูปได้ทุกมุมหน่อยนะแต่ถ้าหากว่าอยากได้แบบว่าสวยๆนะคะพระอาทิตย์กำลังที่จะแบบว่าจะตกดินนะคะ
อ่า
ก็สามารถที่จะมาได้เลยเพราะว่า พระอาทิตย์มันจะสวยมาก ยิ่งแบบมากระทบกับทะเลนะคะ
งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวได้เวลาที่เราต้องไปแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่กันต่อปะ
ใช่ แต่ว่า อีกหนึ่งเมนูกันมันจะมาขออีกหนึ่งเมนูได้ไหมอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งเมนู
ยังไม่มาอีกเหรอโอเคได้ได้ได้
เชิญค่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นลาเต้มาร์ตินี่ครับผม
ลาเต้มาร์ตินี่
signature ของเราอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยน่าทานปกติไม่ค่อยเคยเห็นค็อกเทลที่เป็นลาเต้
อุ้ย น่าทานมาก
อ่ะนั่นอยากได้อยากได้อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วคือแบบไม่จริงๆแล้วคือแบบไม่ แต่ต้องบอกว่าเมนูนี้นะคะคุณค่าที่คุณคู่ควร
ค่ะ
หอม อร่อยเข้มข้นนะคะ นี่แหละ บอกเลยว่าใครที่ชอบกาแฟ มันก็จะฟินกันไปนะคะ ทั้งกาแฟแล้วก็ทั้งค็อกเทลด้วยนะคะ พามาแบบฟินๆนะคะ ติดตามกันได้เรื่อยๆเลยนะ กับที่นี่นะคะ พัทยาพาฟินนะจ๊ะ
เมนูคุณหนู ขอตัวนอนก่อนดีกว่าอากาศแบบนี้ นอนอาบแดด
ชิปปิดรายการเลย ปิดเลยเหรอ ปิดเลยนะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเซลฟี่นะคะ แล้วก็ไปแบบถ่ายรูปพักผ่อน cool ๆนะคะ ช่วงเย็นๆก่อนนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าใครนะคะอยากที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็มาได้ง่ายๆนะคะ จะตั้งเป็น Google Map ก็ได้นะคะ กับ Pullman Pattaya hotel G นะคะ ตั้งได้เลย หรือถ้าหากว่าแบบจะแบบมาเดินเล่นริมอมาตย์แล้วก็มานั่งที่ beach club นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปฟินกับน้องบีมก่อนนะคะ ติดตามกันได้นะคะใน EP ต่อไปด้วยนะคะ เราจะไปฟินกันต่อที่ไหนนะคะทั้งเรื่องกินและเรื่องเที่ยวรับรองว่าที่นี่ไว้ใจเราได้แน่นอนกับพัทยาพาฟินนะคะ